เย้ makeup นี่เบื้อง การแต่งหน้า ของเจ้าหญิงลาพันเซลนางเอกละครของเรา นำแสดงโดยไอสุภาสิน
โอ๊ยกับ ช็อตเด็ด จบ
ดึงดึงดึงเบาๆหน่อย
ช็อตเนี้ย กดดูไม่รู้เรื่องนะมิด
ถ่ายรูปแม่งเลย
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาตาแดงยันเล็บ สีเขียวดวงตาดิ
กูต้องอุ้มคนอย่างกูต้องอุ้มคนอย่างมันนะ อายอาย ไม่ล้างไม่ต้องล้าง
เดียวออกแล้ว
เชื่อกู เอาลิปก่อนเอาลิปก่อน แจ็คกี้ close up ปาก เธอเอาลิปสติก วาง หุบปากหุบปากแล้วมึงอย่าพูดนะเว้ย ถ่ายรูปไปด้วย ไอ้สิน ไอ้สิน
สีม่วง
ไอ้สิน
รักมึงนะมันท้าตายสินสีม่วงก็หันไป
ไหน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 
สินตาม่วง
ถ่ายรูป
มึงอย่าพูด ปากปากไปไม่
ไปส่งคลิปให้กูกูจะออก YouTube
เฮ้ยส่งให้เขาด้วยส่งมา
โอเค
เดี๋ยวเต็มแล้วส่งนะ
เดี๋ยวใส่เอง YouTube อ่ะ
ปัญญาอ่อนได้ถือมีดที่แขน
ขอลองแทงเลย
รักรักรัก
นี่ตาย
อ่า
ไอ้สิงตาย
ทุกสีเลยครับ มี
โอ้ยไม่เป็นโทรักมึงทานเละๆเลย
สิงทำไมวันนี้สวยจัง
วันชอบเหรอ
ก็นาที
นางฟ้าสวยจังเลย
เมื่อกี้พี่ยังเต้นอยู่เลย
แน่แน่ไอ้สองคนเนี้ยไปเฮ้ยเราหมดสี่สี่ท้ายสองคนนี้
อะไรนะ
สนุกเนี่ยเนี่ย
นี่ได้เป็นแนวเด็กอ่ะ
แบนมากกว่า